เราเป็นพนักงานยกกระจก
ไอ้กูยืดแขนกูยืด
<laughs> เราเป็นพนักงาน <laughs> แขนมันยืด
เฮ้ย
เฮ้ยก็แค่
เฮ้ยเราอยู่อย่างนี้วะ
พนักงานยกกระจกเขาปกติพนักงานยกกระจกนี่เขาเป็นอย่างนี้กันใช่ไหมเฮ้ย
เดี๋ยวไปโคตรยากเลย
ไหนไหนไหนมา
ฟุกฟุกฟุกอย่าฟุกฟุกอย่าฟุกฟุก ฟุกเข้ามาเฮ้ยเดี๋ยว
<laughs> โอเคโอเคโอเคอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง <laughs> นี่คือแบบว่าคนยกกระจกเขามาฝึกเฮ้ย โอเคโอเคไปเลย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 
พากูมาเล่นเลยเนี่ย
สนุกสนุกออกเอ้ย
เฮ้ย
เอาไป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  ยัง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 เอาไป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 
เฮ้ย
เชี่ยวชาญไงเราเล่นแบบผู้เชี่ยวชาญเว้ยเฮ้ยเกมมันกระโดดได้เปล่าวะเดี๋ยวค่อยไปกระโดดเว้ย เฮ้ยกระโดดได้กระโดดได้โอเคโอเคโอเคเอ้ยดูเชิงหรือไปเลย
โดดได้
อ่ะ อยู่ตรงนี้ดี
เร็ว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 
โป๊โป๊
เฮ้ย ไอ้เหี้ยฟุก
เฮียพนักงานยกกระจกนี่คือมือมันยืดอย่างนี้อยู่แล้วใช่ไหม
เออเขายืนเลย
อ่ะดูเชิงดูเชิงก่อนดูเชิงก่อน อ่านเกมก่อน อ่ะเราจะอ่านเกมกันก่อนเว้ยเฮ้ยอ่ะเดิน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 อ่ะเอาไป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 เลยไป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 เลยเอ้ยเอ้ย
มั่นใจไหม ค่อยไปค่อยไป เฮ้ย
เฮ้ยมันไม่ตายตัวก็กวนตีนเลย
ค่อย ฟุกเร็วฟุกเร็วฟุกฟุกฟุก
โอเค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  one time หยุดเฮ้ย checkpoint แล้วโอเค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 เอาไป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 
ไป checkpoint แล้วโอ้ย เย็นเย็นก็
ค่อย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 
เย็นก็ไว้เย็น
ค่อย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 เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาเลี้ยวขวาชึบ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 แน่ professional นี่ไงเราแม่งแบบว่าเฮ้ยต้องกระโดดว่ะเอาไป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 
ไอ้เหี้ย กระโดดกระโดดแล้ว เออต้องค่อยๆไปได้
โอเคค่อยๆไปอันนี้กระโดดกระโดด
เฮ้ย
ยัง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  เรายังรักษากระจกได้อยู่ <laughs> ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ
ไอ้นี่แหละ
ตายตัวไหมอ่ะดูดูดูตายตัวไหม
อ๋อโอเคอันนี้ตายตัวอันนี้ตายตัว
อ๋อโอเคอันนี้ตายตัวอ่ะไป แล้วก็ยืดอยู่ตรงกลาง
เฮ้ยยุบ
อยู่ตรงกลางโอเคได้
เฮ้ย ไอ้สัตว์อยู่ดีๆกันเร็ว
ไอ้เหี้ยกดตีที่ไหวเลย
นี่แหละ
เฮ้ย เฮ้ยเดินเดินทีละนิดเหรอ เดินทีละนิดไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่กลัวรถแม่งน่ากลัวกว่าเยอะเลยแล้วนี่อะไร
เฮ้ย
เราต้องลูดเหรอ ลูดไหมแบบว่าเราตกไปคนละข้าง
เดินช้า
เออ เชี่ย
ๆไอ้ข้างล่างมันอะไรวะ
ผู้ หัวมึงมัน สายตลอดเวลาคืออะไรวะ
ทำไม มันเข้าว่าไงอะ
หัวมึงมันสายตลอดเวลาเมื่อกี้ทุกครั้งที่มึงเดินอ่ะ เฮ้ยปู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 กูกด
ไอ้ฟุกฟุก
W ไม่กู
ไอ้ฟุก
เฮ้ยรอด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  เมื่อกี้กด
ไปไปแล้วไปไป
W กด W ไม่โดนเมื่อกี้ เอาไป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 เฮ้ยรอดได้ไงวะ
สวยแล้วนะมึง
ไม่แบบว่าโชคกูไม่แบบหมดไปกับไอ้นี่แล้วเหรอเนี่ยปกติเราต้องแบบว่าต้องโดดทีละฝั่งนี่หว่าแต่ไม่เป็นไรเว้ยเราแชทพอไปเราเดินแบบโดดฝั่งเดียวเลย เฮ้ยกูขำมือตัวเองว่ะเหี้ย มันยืดได้ขนาดเนี้ย
ไปเลยไอ้อุ้ย checkpoint แล้ว checkpoint แล้ว
วิ checkpoint แล้วเอ้ยอันนี้ไม่ยากเท่าไหร่เว้ยอุ้ย
เอ้ย
เฮ้
กูเห็นเลยกูเห็นคืออะไรเนี่ย
ยต้นไม้อะไรนี่ต้นไม้แบบ
บอกวิธีที่ต้นไม้
ต้นไม้ที่ไหนวะอุ้ย เอาไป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 
เฮ้ยอุ้ย โอ้โห
ไอ้เหี้ย
อันนี้ตายตัว
ปั๊บ แล้วก็อยู่ตรงกลางเออแล้วก็อยู่ตรงกลางไอ้ฟู
ไอ้พวก
กูอยากให้ไปเลยอ่ะ มันก็แค่ต้นไม้เว้ย
เฮ้ย
เอา
เอ้า
what อะไร เอาอยู่ๆก็แตกเลยกูยังไม่เห็นอะไรเลย
กูเผลอไปเดินชนเลยกูคิดว่าเออมันต้องเป็นกระจกที่ชนด้วยไอ้เหี้ยเปล่า
แค่คนชนเนี่ยกระจกก็แตกอะแรงสั่นสะเทือนเลยเนี่ย
เออ แค่ตัวชนเราก็ไปเลย
โอเคโอเคทุกคำผิดพลาดมันเป็นบทเรียนเราเสมอเว้ยและไอ้นี่คือแบบว่า
ไม่รีบ
ข้ามแล้วก็หยุดโอเคเข้าใจแล้ว เอาไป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 
ได้ไงวะ ไอ้เหี้ยชนได้ยังไงเนี่ย
เออรอดได้ยังไงวะ
ได้ยังไง
พอมันขนานกันแล้ววิ่งเลยวิ่งเลยโอเคหยุด พอมันขนานกันแล้วเอ้ย
ทำไมมันยืนดีวะ ไอ้พวกไอ้พวกเอ้ยเอ้ยเอ้ยไอ้พวกเอ้ยเอ้ยวะ ไอ้เหี้ยพวก
มึงแม่งโคตรพยายามเลย มึงพยายามจะดึงกู
เอ้ย หยุดยก
เอาไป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 
กูเหนื่อย
กูท้องแข็งกูท้องแข็ง
อย่าเล่นอีกไอ้เหี้ย
กูท้องแข็ง โอเคเราจะไม่รีบร้อนเราจะไม่ร้อนโอเคเราจะไม่รีบร้อง
โอเค เอาเป็นว่า
อ่ะหยุดแล้วก็เดินอ่ะแล้วก็หยุด
รีบรอ
หยุดโอเคหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนแล้วก็เดินอ่ะ เฮ้ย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 เอา
เอา
แล้วแบบว่าการหยิบกระจกแม่งแบบว่าโคตรสมจริงเลยไอ้เหี้ย เข้าหลืบหนึ่งรอให้รถมันไปสองคันเว้ยแล้วก็เข้าหลืบแล้วก็รอให้รถมันไปสองคันโอเคตกลงกันแล้วไป มาพอเราตกลงกันแล้วเราก็จะไม่ผิดพลาดเว้ย
ไอ้พวกเอ้ยเอ้ย
ช่วยด้วยปูช่วยด้วยปูช่วยด้วยไอ้ปูช่วยด้วย
เอ้ย เอ้ยเอ้ย เอ้ย
อีกนิดเดียวปูมันติดเดินมาได้เดินมาได้เดินเดินเออกระโดดได้ไหมกระโดดได้ไหมกระโดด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 อีกกระโดดอีกเอ้ยได้เจ๋ได้เจ๋
โอ้เอ้ย กูเรียก เฮ้ย
ทำได้ไงวะทำได้ไงวะเหี้ย
ไอ้เหี้ย ไอ้พวก
เฮ้ยเฮ้ยกระจกมันเป็นอะไรวะกระจกมึงเป็นอะไรกระจกมันไม่ไปตามกูเหี้ย รอดจากตรงนี้แล้วมึงจะไปตายตรงนี้อีกเอาไปตรงนี้มันมีปัญหาไว้
หัวใจกูจะวาย
เอายังไง เอายังไง มามึงอีกแล้วไอ้ศัตรูตัวฉกาจไอ้เหี้ย เนี่ยปูมึงดูกระจกอ่ะมึงดูกระจกอ่ะกระจกกระจก
เวิร์กจัดเลยอะ เฮ้ยมันเป็นไงวะเอ้า
อะไรวะ
ไอ้เหี้ยกูโทรไอ้สัสกูโทร
มันติดอะไรวะ โอเคหยุดเดิน หยุด
กู
กูบอกว่าหยุด กูบอกว่าหยุด
กูไม่ได้ยิน
โอเคไอ้เหี้ยไอ้รถสามเลนกูเจอมึงรอบที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้มาหยุดเดิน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 หยุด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 ก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนเดิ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 น แล้วก็หยุด หยุดหยุดก่อนหยุดก่อน แล้วก็เดิน เดินรอดแล้วโอเครอดแล
เฮ้ยโอ้ย้
วมาโอเค
เฮ้ย
ครั้งนี้กูจะไม่ตกน้ำแล้วนะมา
เฮ้ย
ไปแล้วก็อยู่ตรงนี้โอเคอยู่ตรงนี้ ไปแล้วก็หยุด ไปหยุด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 โอเคโอเคโอเคไม่รีบร้อนไม่รีบร้อนเอาไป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 ไอชุบ ไอชุบเออแล้วนี่ ไปเลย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 ไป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 โอเคไม่เป็นไร มา
เฮ้ย
อันนี้ไม่น่ามีอุปสรรคอะไรเว้ยอันนี้อะไรนี่
อุ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้
อันนี้ต้องเดินหรือว่าสไลด์ไปเลยไหม
เดินเดินเดินค่อยๆเดิน
เดินใช่ไหมโอเคโอเคอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยปูปู
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยปูมันแคบไปไหม เอ้ยเอ้ยมึงลากกูได้อุ้ยอุ้ยไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่
เฮ้ยกูจิ๊บไฟ
เฮ้ยค่อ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 ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราไม่ตกมาตาย อะไรนี่
อย่าเอ้ย
อะไรนี่ เฮ้ยอะไรนี่ไอ้พวกนี้คืออะไรอ้าว
เอ้ย
เอ้ย checkpoint อะมันเช็คไม่ได้เหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยไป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 เฮ้ย
ไอ้มึง